ลูกนิว
ครับแม่
วันนี้พี่ชินเขาจะกลับบ้านเดี๋ยวลูกไปซื้อผลไม้มาไว้หน่อยละกันนะ
จริงเหรอครับพี่ชินจะกลับเหรอครับเอาอะไรดีครับ
ใช่ อ่าเอาเป็นสตรอเบอรี่ที่เขาชอบละกันส่วนลูกจะกินอะไรก็ค่อยซื้อมาแต่เอาของดีๆหน่อยละกันนะนานๆทีพี่ชินเขาจะกลับบ้าน
ได้ครับงั้นเดี๋ยวตอนบ่ายผมไปนะครับ
ได้ลูกอ่ะนี่เงิน
เฮ้ยขอบคุณครับ เอาอะไรดีเนี่ย ต้องของดีๆหน่อยว่ะแต่พี่ไม่ชอบ
เลขมาจ้าเลขมาจ้าเส้นผักผลไม้ราคาถูกราคาดีส่งตรงจากสวนจ้าเลขมาจ้า
เฮ้ยร้านนี้ดีกว่า
สนใจมาพูดได้เลย
สวัสดีครับมีผลไม้นำเข้าดีๆไหมครับ
โอ้ยมาสุกร้านแล้วน้องเอ้ยนี่แหละดันเอ้ย
จริงเหรอครับ
ร้านนี้นะดีสุดในตลาดแล้วมาจากต่างประเทศด้วยจริงเลยจริง
จริงใช่ไหมครับ
เน่โลป้าพวกอัวนำเข้าผักผลไม้เนี่ยจากต่างประเทศเลยนะ
เลย อ่าน้องจะเอาอะไรบ้างน้องบอกพี่มาได้เลยนะน้อง
ผมอยากได้คล้ายๆกันครับผมมีงบอยู่หนึ่งใบเทาครับ
อุ้ยได้เลยรอแป๊บรอแป๊บ
หนึ่งใบเทาใช่ไหมโอเค
ใช่ครับ
ว่าจัดกันเลยนะหนึ่งใบเทานะ
ครับ
เดี๋ยวนะ
อันนี้นำเข้าจากต่างประเทศจริงใช่ไหม
ใช่ครับต่างประเทศจริงๆครับมาสดๆใหม่ๆทุกวันเลยนะ อยากรู้เปล่าประเทศอะไรอ่ะ
ประเทศอะไรอ่ะ
นี่ถ้าถ้าอันนี้นะมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะโอ้แต่แครอทเนี่ยนะมาจากตุรกี
สวิตเซอร์แลนด์ ตุรกีใช่ไหม
อ่าใจเลยใจเลยนี่ บอกเลยคุ้มๆโอเคพันหนึ่งนะ
ผมครับ ครับ
จ้า
ขอบคุณมากมากนะไว้คราวหลังมาใหม่นะ
ได้ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
อุดหนุนได้นะอุดหนุนได้นะของถูกของดี
ได้ครับ ครับทำไมได้เท่านี้เนี่ยสงสัยค่านำเข้าจะแพงน่าดูเลย
หวานโมเลยเฮียได้มาพันหนึ่งเต็มเต็มเลยนะโอ้โห
ไปกินหมูท้ายไหมไป
ได้ได้กินให้อิ่มเลยโกงเด็กมันอ่ะสุดยอดจริงๆว้าว
นี่ครับแม่
ซื้อมาเท่าไหร่จ๊ะ
ซื้อมาตามงบที่แม่ให้เลยครับ
โอเคเอาไปตั้งในตะกร้าก่อนนะแม่ขอทำงานก่อน
มาแล้วครับแม่ ผมพาเพื่อนมาด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอ่านั่งนั่งแม่ทำกับข้าวไว้เดี๋ยวแม่ไปเอากับข้าวให้นะนิวไปเอาผลไม้มาให้พี่เขาเร็ว
ได้ครับ
เทนกินได้ปะเนี่ย เจ๊เขาได้มาฟรีบ่อยไม่ใช่หรอ
ผมไปซื้อมาจากตลาดเลยนะเห็นเขาบอกผลไม้นำเข้านะ
โดนหลอกแล้วเนี่ยผลไม้พวกนี้มีในไทยนี่
จริงเหรอครับผมไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย
อ้าวโดนไปเท่าไหร่เนี่ย
ผมโดนไปหนึ่งใบเทาครับ
ฮะไปเลยไปเลยตลาดไหนไปจัดการ
เอ่อตลาดกุ๊กกุ๊กไก่ครับ
เทนพี่เป็นเจ้าของไม่ใช่หรอจัดการหน่อยดิ
เออเออเดี๋ยวโทรหาเจ๊ก่อน
เป็นไงบ้างพี่
เจ๊บอกไปชี้ตัวพรุ่งนี้เดี๋ยวจัดการให้
ขอบคุณครับ
ชิวๆน้องเพื่อนก็เหมือนน้องพี่แหละ
จะแย่งตำแหน่งพี่ดีเด่นเหรอ
เอ๊
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าไหนไหนร้านไหนไปชี้ซิ
ด้านนู้นครับ ร้านนี้เลยครับ
อ้าวสวัสดีครับเจ๊มาทำไมน่ะเอ้าน้องน้องมาทำไมน่ะ อยากซื้อด้วยเหรอ
ได้ข่าวว่าพวกเธอไปโกงเด็กมันเหรอ
คุณโกงน้องผมเหรอ
โอ้ยมาทำแบบนี้ได้ไงพวกว่าไม่ได้โกงเว้ยมาทำลูกน้องกูได้ไงฮะ
เพราะว่าทำไมมีแต่คนซื้อแต่ร้านเจโฟแล้วตั้งแต่พรุ่งนี้พวกเธอพักนะจ๊ะไม่ต้องมาขายแล้ว
โอ้ย
พวกขอโทษนะขอโทษนะพวกว่าจากจริงพวกแค่อยากทำหากินพวกว่าจะไม่ทำอีกแล้วนะขอโทษนะขอโทษนะ
ขอโทษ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  โอ้ยไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วเอาเงินคืนไปเลย
อาจารย์ขอโทษครับ
อ่าเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ผมครับ
ขอโทษนะครับ
ครับ
ซื้ออะไรอีกไหม
ผมกลัวแล้วดิ
เจ๊ตะกี้เจ๊ว่าอะไรนะร้านเจโปอ่ะ
ก็นั่นไงร้านข้างๆนั่นไงร้านเจโฟ
สวัสดีค่ะเจ
สวัสดีค่ะเจ
เอาพวกหนูเลือกดูได้เลยลูกจะเอาอะไร
ซื้ออะไรไปฝากแม่หน่อยไหม
ก็ได้ครับ
เอาเส้นไหนลูก
เอาเซ็ตนี้ครับกี่บาทครับ
สองร้อยจ้ะ
พี่ผมขอตังค์หน่อยได้ไหม
เอาเส้นนี้ใช่ไหมจ๊ะลูก
ใช่ครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดให้
นี่ครับสองร้อย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
กลุ่มหนูหน้าตาดีนะเนี่ยเดี๋ยวเจ๊แถมเซ็ตผักผักให้
ขอบคุณมากเลยเจ้ขอบคุณครับ
ไปจ้า
ทำให้เลยนะคะ
ขอบคุณครับ เห็นไหมล่ะครับการโกงไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลยแถมยังสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นอีกนะครับ
เพราะฉะนั้นเรามาร่วมกันต่อต้านการทุจริตกันครับ เพื่อประเทศที่น่าอยู่ของเรา